สวัสดีครับผม FL0DeAZ ครับวันนี้จะมา unbox ของกันดีกว่ากับอัลบั้มที่3ของใครดีล่ะจะเป็นใครไปไม่ได้นะนอกจาก Minase Inori ของผมนั่นแหละ ก็ในอนาคตก็อาจจะมีเพลงคนอื่นมา unbox แต่หลักๆก็น่าจะเป็นอิโนรินนะครับหลังจากนี้เพราะว่า ก็อวยนะครับก็ติ่งส่วนตัวก็อวยส่วนตัวนะครับไม่ต้องมา ถามว่าจะซื้อของคนอื่นไหมไอคนอื่นนะซื้อแน่นอนครับแต่ว่า หลักๆก็ต้องเป็นของอิโนรินก่อนแหละครับ อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่3แล้วก็มีอัลบั้มที่ชื่อว่า Catch the Rainbow ต้องขอยอมรับว่าช่วงแรกนี่ผมอัดเสียงใหม่ เพราะว่ามัน ที่บ้านเสียงดังนะ ก็ขออภัยด้วยช่วงหลังเอาเสียงมือถือเอามัน จะได้ดูเรียวๆหน่อย เอานะครับเราจะมาดูว่าในถุงนี้มีอะไรกันบ้างนะ ปื๊ด นะ อัลบั้มนะเก็บไว้ก่อน โปสเตอร์ขนาด A3 ครับเป็นโปสเตอร์ใสนะ จริงๆไม่ก็ไม่ใสนะไม่ก็ขุ่น <laughs> น่ารักนะครับ อิโนริมินาเสะมินาเสะอิโนรินะครับหรืออิโนรินของเรานั่นเอง Catch the Rainbow นะ โอ้ย เห็นแล้วหัวใจจะวาย ฉันรักนางอะไรเงี้ย เป็นติ่งก็อวยได้หมดครับคิดอะไรเยอะเก็บก่อนครับเดี๋ยวเปื้อน เราไปดูไฮไลท์ของเราดีกว่า
อัลบั้มนะครับ โฟกัสหน่อยลูก นะครับแกะกันเลยดีกว่า ไม่ auto focus หน่อยเลยนะไอ้สัตว์ ได้ละ แกะไงวะเนี่ย แกะไงวะ เราจะมาดูของก่อนนะครับ อย่างแรกเป็น โมไมค์ครับ รูป พร้อมลายเซ็นนะครับ แล้วก็ เข็มกลัดไว้ติดกระเป๋าเก๋ๆนะครับ นี่ไฮไลท์ของเรานะครับ อัลบั้มนะครับ แกะกันเลยดีกว่า ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้ นี่ครับเป็นแผ่น โฟกัสหน่อยลูกเอ้ย นี่นะครับ Catch the Rainbow นะครับ Limited Edition ปกอย่างนี้เหรอวะ เก็บก่อนค่อยเปิดดูนี่ก่อน mini photobook นะครับ Catch the Rainbow ตามเสพตามซื้อกันได้ ตอนนี้ก็ แผ่นเราเปิดดูกันดีกว่า โอ้ สวยงามครับ สวยงามสวยงาม นี่ก็เป็นบูเลมิวสิกวิดีโอนะครับ อันนี้แกะได้ คู่นะมองไม่เห็น กล้อง นะ อ่ะ ก็เป็นเพลงนะครับแล้วก็ข้างในก็จะมี รูปภาพ พร้อมอะไรลายเซ็นหรือเปล่า ไม่ใช่อะไรจริงๆก็เป็นลายเซ็นแหละลายเซ็นของนางนะ ตุ๊กตุน นะครับ Catch the Rainbow แล้วก็มี Inorimachi นะครับสำหรับกรอบสำหรับบอกแฟนๆนะครับ Inorimachi เป็นชื่อเมืองสำหรับแฟนคลับ Minase Inori นะครับ ที่เอาใช้เรียกแฟนคลับนะครับ อารมณ์แบบBTS ก็มีคำว่า Army อะไรเงี้ยมีนี่รูปภาพ แล้วก็มีเพลงมีเนื้อเพลงครับผม หมดแล้วสำหรับ การ unbox ในครั้งนี้นะครับเก็บก่อน
ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ สำหรับคนที่อยากได้ก็ลองไปหาที่อนิเมะดูมีขายอยู่แล้วเพราะของเพิ่งเข้าอนิเมะมั้งถ้าผม เพิ่งไปรับมานะ ส่วนถ้าใครเห็นเพจอิโนรินที่ไหน ของไทยนะครับไม่ต้องบอกว่ากูเป็นแอดมินนะครับกูไม่ใช่แอดมินนะไปสัตว์ทุกวันนี้กูโดนแซวเป็นแอดมินจนกูหลอนหมดแล้วครับ กูไม่ใช่แอดมินนะครับมีอยู่เพจเดียวครับมีเพจเดียวนะครับ กูไม่ใช่แอดมิน เดี๋ยวถ้าผมคุยอะแอดมินก่อนนะถ้าเขาให้เอาลิงก์มาแปะไว้ใต้ล่างก็เดี๋ยวจะมาแปะให้นะถ้าอยากติดตามเพจอิโนริน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ